ผม น่ะเผลอไปเห็น ตัวตน ที่แท้จริงของเธอเข้าซะแล้วล่ะ และ นั่นคือ จุดเริ่มต้นของ การแชร์เฮาส์ของพวกเราที่ซึ่งเต็มไปด้วยความลับที่อยู่ภายในหอพักนี้ เด็กหนุ่มและเด็กสาวที่นี่ นั้นล้วนอายุ สิบหก ปี ความลับนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ภายใต้ภายในแชร์เฮาส์แห่งนี้นะนะ ทุกคนมีสองด้านเสมอ สถานีเซชิน ยินดีที่รู้จัก ฉันชื่อ อินุซึกะยู แง่ พี่ชายคนนั้นกำลังทำหน้าตาน่ากลัวอยู่ด้วยล่ะ ฮ่า นี่ฉันเผลอไปทำ มันอีกครั้งแล้วงั้นเหรอเนี่ย ทำไมไอ้การยิ้มนี่มันยากจังนะ หน้าตาเหมือนหมาป่า มันคงจะเป็นเพราะความอึดอัด แล้วก็หน้าตาผม ที่มันเป็นแบบนี้อีก ชีวิตของผม มันวนเวียน แต่คนที่กลัวผมอย่างเดียว แต่เรื่องพันนั้นน่ะ มันจะ ไม่เป็น นั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะฤดูใบไม้ผลินี้ ชีวิตมัธยมของผม กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ยังไงล่ะ และ จะขอให้โอกาสนี้แหละ เพื่อที่ผมจะได้เก็บเกี่ยวชีวิตวัยรุ่นของผมได้อย่างเต็มเหนียว นี่นายดูสตรีม นั่นอีกแล้วเหรอ อ้า เหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่าง ดลบันดาลใจให้ฉันดูน่ะ แต่ฉันเพิ่ง สนใจเธอเมื่อเร็วๆนี้เอง อึก อื้อหือ เธอคอสเพลย์ตอนเล่นเกมด้วย และเธอก็เล่นโคตรเก่งเลย ฉัน จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้แน่ๆภายในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะมัน จะฉุดฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เออ นี่มัน หอพักงั้นเหรอ ดูสะอาดจังฮะ แต่อย่างที่คิดฉัน มันกลับดูเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวมากกว่าฮะ และฉันคงจะต้องอยู่กับ อื่นแล้วสิวันนี้ อย่างแรก ที่ฉันต้องทำให้มันออกมาดีก็คงต้องเป็นการแนะนำตัวเองด้วยรอยยิ้มอันแสนจะสดใสล่ะนะ มันจะโอเคไหมนะถ้าฉันเข้าไป อะเอ๋ อะเอ๋ เพราะผู้หญิง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทำไม เธออยู่ใกล้ฉันขนาดนี้ล่ะ ถ้าโทษที ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันควรจะขอบคุณนายมากกว่าที่ช่วยหยุดฉันไว้ อินุซึกะ ยูคุง เพราะฉันกำลังจะออกไปทักทายอยู่พอดีเลย แต่ดันมาชนกับนายแทนซะงั้น มะ น่ารัก อะเอ๋ ไม่ใช่นะ แค่เผลอหลุดปากออกไปนะ เธอเป็นใครแล้วอย่าบอก นะว่าหอพักนี้ไม่มีผู้ชายเลย อะแฮม ฉันชื่อ อาริสุกาวะ ฮาคุอะ ค่ะ และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะอยู่ในแชร์เฮาส์แห่งนี้ด้วยกันนะคะ แต่ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ หา เมื่อกี้เธอพูดอีหยังวะ ฉันอาศัยอยู่แชร์เฮาส์นี่กับเธองั้นเหรอ อย่า อย่าบอกนะว่าเธอ เธอเป็นผู้ชายนะ ชะ หา ฉันเป็นผู้หญิง แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เดี๋ยวพวกเราค่อยคุยกันทีหลังจะดีกว่านะ ส่วนห้องของนายน่ะ อยู่ตรงกลางของชั้นสอง เอาสัมภาระไปไว้ที่ห้องซะนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแน่ๆ ว้าว ห้องมันดูกว้างกว่าที่ฉันคิดฮะ เสียงอะไรบางอย่างกำลังขยับ ฮะ ฮะ โอ้ว้า งืมงืม เอ๋ มีผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงของฉันด้วยเหรอฟะเนี่ย เอ๋ อืม ส่วนห้องของนายอยู่ตรงกลางของชั้นสอง นี่มันไม่ใช่ห้องของฉันงั้นเหรอ เอ่อ จุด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  โทษที ฉันจำห้องผิดน่ะ ฮ่า นี่เธอ ไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเหรอ หืม นาย เอ่อ หวา คงจะยิ้มไม่ค่อยเก่งสินะ หืม แต่ เอ๋ ฟุบ เพื่อน ฉันไปข้างล่างนะ เธอ เธอเป็นคนพิลึกจังฮะ ตอนนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นฟะ มันคงจะดีกว่านี้ถ้ามีผู้ชายสักคนอยู่ที่นี่ มั้ง เอ๋ ผู้ชาย ฉันมีความสุขจัง ว้าว มีผู้ชายคนอื่นอยู่ที่นี่เหมือนกันสินะ ยินดีที่รู้จักนะครับ เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า รอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เขาคงเป็นผู้ชายปกติสินะ ฉันหวังว่าพวกเขา พวกเราน่าจะเข้ากันได้ดีนะ เอานี่ไปครับ อาจจะเป็นแค่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่มันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรอ หา หรือนายจะสนใจไอ้นี่ด้วยงั้นหรอครับ ไมนะไมทากะ ไมทากะ เป็นเห็ดชนิดหนึ่ง ที่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ปกตินั่น นั่นเป็นกับข้าวของผมนะครับ แต่เนื่องจากนี่เป็นโอกาสพิเศษก็เลยให้นายแทนยังไงล่ะครับ แต่หายาก แต่ถ้านายมีขนมหายากๆแล้วก็ ก็บอกผมได้เลยนะ โอเค โอเคไหมครับ เอออืม ถึงจะดูแปลกไปบ้าง แต่ก็คงเป็นคนดีแหละนะ เออ นี่คงจะเป็นส่วนของห้องน้ำสินะ วะวะ ปับปับปับ ปิดประตูเร็วเข้าสิยะ ครับครับ นี่ฉันไม่ได้แขวนป้ายว่ากำลังใช้อยู่งั้นเหรอเนี่ย ฮ่าฮะกกำลังใช้อยู่ เออโทษที ฉันลืมอ่านมันน่ะ มา นี่นาย เห็นหรือเปล่า มาไม่เห็นอะไรทั้งนั้นหรอครับ เห็นนิดเดียวเองจริงๆ นิดเดียว นี่นายเห็นจริงๆสินะ อ่ะหลังสีอำมหิต อ่ะอืมอืมแต่ยังไงฉันก็ต้อง มาไม่เป็นไร แต่ช่วยลืมเรื่องนั้นด้วยล่ะ ฉันได้ทำเรื่องผิดมหันต์ลงไปเสียแล้ว โว้ว นายทำเรื่องผิดมหันต์ครั้งใหญ่ไปแล้วสินะ แถมยังเป็นวันแรกซะด้วย คิคิคิแต่มันก็เกิดเป็นบางครั้งนั่นแหละ เหตุการณ์แบบนั้น ถ้าพวกเราอาศัยอยู่ด้วยกันแบบนี้ เฮ้ อืม นายก็ไปขอโทษเธอทีหลังด้วย ก็ได้นะ นายอย่ากังวลให้มากไปเลยนะ เออ เออ แต่ฉันไม่อยากให้นายไปทำแบบนั้นตอนเจอเธอครั้งแรกหรอกนะ เหมือนโอกาสที่จะขอโทษเธอจะไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยสินะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วไอ้หมอนี่มันเป็นใครกันฟะ หล่องั้นเหรอ บางทีนายอาจจะชอบฉันก็ได้นะ ฮ่าฮ่าฉันล้อนายเล่นนะ ทุกคนคงจะรอพวกเราอยู่ที่ห้องนั่งเล่น แล้วล่ะ ตอนนี้งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ บะ เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ ทุกคนมากันครบแล้ว ถ้างั้นก็ขอเริ่มเลยละกัน พรุ่งนี้น่ะจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเซชิน แล้วอีกเรื่อง ก็คือพวกเราทุกคนแชร์เฮานี้ จะอยู่แชร์เฮานี้ กันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปล่ะนะ นี่พวกเราจะต้องอยู่บ้านเดียวกันจริงๆเหรอเนี่ย แต่หมอนี่มีเรื่องแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะ แบบย้ายมาอยู่ที่นี่ฟรี แล้วค่าใช้จ่ายก็ต้อง ก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวเอง แต่เรื่องตรวจสอบประวัติแล้วก็แบบทดสอบนี่ก็ค่อนข้างจะยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อืม แม้ว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่ได้ แต่พวกเราก็ต้องมีหน้าที่กันทุกคน หน้าที่ นั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เธอพูด กำลังพูดถึงอยู่หรือเปล่านะ กล้องวงจรปิด ในหอที่เราอยู่นี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทำตัวให้อยู่ในกฎระเบียบ นั่นคือข้อบังคับ ถ้าจะติดกล้องเพียงแค่ว่าเราอยู่ด้วยกัน มันจะไม่เกินไปหน่อยหรอ เรื่องนั้นมันน่าสนใจจะตายไปคิคิคิ ใช่แล้ว ใช่ครับ แล้วอีกอย่างทุกคนก็เป็นคนดีด้วยนี่ครับ ตั้งตารอแทบไม่ไหวแล้วครับ ส่วนฉันได้หมดนั่นแหละ อืม เฮ้ พวกเองทำไมปรับตัวเร็วกันจังฟะ ทุกคนตกลงกันได้แล้ว งั้นฉันจะเริ่ม ต้นการแนะนำตัวเองแล้วกันนะ ฉันชื่ออิริซุกาวะฮาคัว แล้วคุณยายของฉันน่ะเป็นผู้อำนวยการของเรียนเซชิน แล้วอีกอย่างท่านก็ฝากให้ฉันรับผิดชอบเรื่องต่างๆเกี่ยวกับหอพักนี้ด้วย ถามฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ ถ้ามีเรื่องกังวลใจ ฉฉันชื่อ มิจิ ยูซุโกะ ทาคาโนะ โซระ ยินดีที่ได้รู้จัก ซาโต้ อารุวีน่า ที่ชื่อฉันเป็นงี้เพราะฉันเป็นลูกครึ่งรัสเซียน่ะ แต่เรียกฉันวีน่าก็ได้ ส่วนผมชื่อ ซาโตโอะเมะ โซตะ ส่วนงานอดิเรกของผมคือการกินของหวานนะครับ ถึงตานายแล้ว อ่ะ ตะ แต่ มันคงจะเหมือนเป็นแบบแต่ก่อนแน่ๆ ถ้าผมไม่คิดจะแนะนำตัวเองอีก ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ยินดีที่รู้จัก ฉันชื่อ อินุสกะยู ฉันอยากจะเก็บเกี่ยวชีวิตวัยรุ่นของฉันให้เต็มที่นะ เอ้ย เงียบกริบเลย เหมือนเดิมอีกแล้ว วัยรุ่น เมื่อกี้ตูพูดอะไรไปฟะ แล้วสีหน้าที่แสดงนั่นอีก หน้าตาตอนโกรธของนายนี่มันน่าสนใจจริงๆ แนะนำตัวกันเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวจะจัดงานเลี้ยงฉลองที่ย้ายมาอาศัยอยู่ที่นี่กันนะ เย่ เฮ้ย หืม อันนี้แล้วก็อันนี้ แค่นี้ละพวกเราซื้อครบแล้ว เธอเป็นคนที่พึ่งพาได้จริงๆ สมกับเป็นนักเรียนเกียรติยศ เอ้ย สมกับเป็นนักเรียนเกียรตินิยม ฝ่ายจัดซื้อวัตถุดิบ เหมือนมีอะไรแปลกๆนะ นี่นายจ้องมาที่ฉันงั้นเหรอ บอกไม่ครับ ก็แค่กำลังคิดว่าคุณอลิสซุกาวะเป็นคนที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งเจอพวกเราเป็นครั้งแรกแท้ๆแต่กลับทำตัวสุขุมได้นะครับ แต่ผมไม่เหมือนคุณ ผมมันก็แค่คนเข้าสังคมไม่เก่ง แล้วตอนนี้ยังจะมาพร่ำเรื่องไร้สาระแบบนี้ให้ฟังอีก ฮ่า เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆ ฉันอยากจะเก็บเกี่ยวชีวิตวัยรุ่นให้เต็มที่ นั่นคือสิ่งที่นายพูดใช่ไหมล่ะ อึก ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจะตายไป บางทีนายอาจจะอึดอัดเล็กน้อย แต่สำหรับฉันน่ะ ฉันว่ามันก็ดีนะ ที่นายบังเอิญค้นพบตัวตนที่นายอยากจะเป็นจริงๆ และฉันก็แค่อยากจะทำอะไรที่ฉันถนัดแค่แค่นั้นเอง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายกยออะไรขนาดนั้นหรอกนะ แล้วคุณอลิสุกาวะหลังจากเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรนั่นหรอครับ ฉันคิดอยู่ว่า ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็ฉันก็จะเป็นหลานของผู้อำนวยการโรงเรียน ก็คงอยากที่จะเดินตามรอยเท้าของคุณยายแล้วจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่ยอดเยี่ยมให้ได้เหมือนคุณยาย ดังนั้นก่อนที่จะถึงเป้าหมายนั้นฉันเดาเลยว่าฉันจะต้องเป็นประธานนักเรียนซะก่อน แต่การเลือกตั้งประธานนักเรียนน่ะ ยากมากๆเลยล่ะ ถ้า ถ้าเป็นคุณอลิสสุกาวะจะต้องทำได้แน่ๆ ขอบขอโทษครับ ผมเผลอทำแบบไม่คิดนะครับ การแสดงออกของผม การแสดงออกของผมมันจะแปลกๆแบบนี้แหละครับ <laughs> ขอบคุณนะ อินุสุกะคุง ถึงตอนแรกผมจะลังเล นี่เธอทำอาหารไม่ค่อยเก่งสินะ โอ้ นายทำได้สุดยอดไปเลย ยูคุง แต่ แต่ถ้าหากมันเป็นที่นี่ พร้อมๆกับทุกคน ผมคงจะก้าวผ่านมันไปได้ มานานมากแล้วสินะ ที่ไม่ได้กินข้าวอย่างมีความสุขแบบนี้ ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเหล่านั้น มันโคตรจะแตกต่างเลยล่ะ นี่ เฮ้ย ปกตินายทำอะไรตอนวันหยุดเหรอ ยู แบบพวกงานอดิเรกน่ะ เออ ปกติฉันก็ ฉัน อาการปวดฟันทำไมต้องมากำเริบตอนนี้ด้วยฟะ ปกติก็ไปหาหมอฟันน่ะ ฉันเริ่มไปตั้งแต่ตอนที่มัน มีช่วงหนึ่งที่มีอาการปวดหนักมากน่ะ แล้วนายจะกินเค้กนั่นไหมล่ะ โอ้โห เกือบไปแล้ว ฉันพูดได้เต็มปากเลยว่า ฉันเห็นไอเย็นที่แผ่ออกมาจากมัน ถึงจะพริบตาเดียวก็เถอะ พวกเราจะมีวิธีเข้าการ วิธีเข้าการศึกษาพรุ่งนี้นะ ถ้างั้นทุกคนก็ไปพักผ่อนในห้องของตัวเองให้เต็มที่นะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ราตรีสวัสดิ์ครับ อยู่กับผู้หญิงสามคน กับผู้ชายอีกสามคน เฮ้อ มันกลับทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ ผมน่ะ พยายาม หามันมาตลอด แต่คุโรชิบะเป็นรายการที่คอยให้คำปรึกษาต่างๆ สถานที่ที่ผมใฝ่ฝันถึงมานานสถานที่ ที่ไม่ใช่โลกออนไลน์ แต่เป็นสถานที่แห่งความจริงต่างหาก นั่นคือที่ผมควรอยู่ อ่ะ ตอนนี้มันไม่เดิม ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในที่ ที่เป็นสภาพแวดล้อมแบบใหม่ ตึง รอกันนานหรือเปล่าเอ่ย เหล่านักฟังทั้งหลาย พบกับ ฟูจิเนโกะ รายการคุยเรื่อยเปื่อย ไปกับ โมเอะวอย ฟูจิเนโกะ ขอบคุณที่รอกันนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการเฝ้ารอ สวิตอาการอนนะคะ ทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวจะร้องเพลง อุตะวาคุให้ฟังนะคะ ไอดอลเสมือนจริง สวิตมาการอน ข้าคือผู้เดียวที่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ผู้เป็นนักฆ่าในยามรัตติกาล นามของข้าคือไวกุส รายการคุยเรื่อยเปื่อยกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไวกุส พร้อมกันแล้วหรือยัง แป๊ดคุง ผู้แสนน่ารักกลับมาอีกครั้งแล้วนะ วันนี้ คอสเตส สตรีมเมอร์ แบส มาคุยกับฉันให้มากๆนะคะ วันนี้ฉันจะมาร้องเพลงให้ฟังเยอะๆเลย ขอให้สนุกกันนะ เราพี่น้องของข้ามาชุมนุมกันใหม่วันนี้ กันอีกคราเถิด ผมจะแต่งคอสเพลย์เป็นชุดนักเรียนหญิงวันนี้ล่ะ แล้วจะไปตบตาลุงแก่ๆนั่นดู ลองตบ ก็ประมาณจีบนั่นแหละครับ อารมณ์เดียว กับเท่าในเรื่องเดนโอนั่นแหละ ตกหญิง แกลก สวัสดียามเย็น ทุกๆคน ที่มาจาก บูซาบิโตะแฟมิลี่ วันนี้เราจะเริ่มออกล่ากันเถอะพวกเรา นักสตรีมเมอร์คอสเพลย์เกมแนว เอฟ พี เอส อุซากิดอน ฉันจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์วัยรุ่นในที่นี้ อุซากิดอน อุซากิดอน ฉันจะไม่ออกล่ากันเลย กลับไปเกี่ยวข้องกับสตรีมเมอร์นั่นอีกแล้ว ติดตามตอนต่อไป เครดิตผู้แปล
อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กับผมด้วยนะ มันมันมันเป็นกำลังใจที่ช่วยให้ผมทำคลิปได้ไวขึ้น ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ